ตอนนี้ก็เป็นเวลาจะเก้าโมงเช้าทุกคนมาถึงปลายทางโดยปลอดภัยนะครับ ก็ยิงตรงมาเลย ไม่เชิงตรงหรอกจอดไว้อาบน้ำเติมน้ำมันนะฮะ ก็เมื่อคืนโหลดเสร็จตอนตีหนึ่งครับ นี่ก็เก้าโมงเช้า เอาชนะคนในบริษัทได้คันหนึ่งครับ เขาเข้าไปโหลดก่อนผม แต่บังเอิญกาแฟผมมันแรงพอครับ เขาออกมาก่อนผมตั้ง สองสาม ชั่วโมง ลูกพี่บอกว่าถึงตีสามไม่ไหว จอดนอนครับ ตอนนี้อยู่ห่างห่างไปอีกประมาณครึ่งชั่วโมงนะ ผมมาถึงก่อน <laughs> ขนาดผมหลงทางนะเมื่อกี้ถนนปิดได้วนรถ แต่ว่ามาถึงก่อน มาถึงก่อนเท่ากับเซฟเวลาได้สองชั่วโมงครึ่งเป็นอย่างน้อยครับ เพราะว่าใช้เวลาลงของต่อคันเนี่ยไวสุดคือสองชั่วโมงครึ่งที่นี่จะนานเป็นพิเศษครับ เอ่อ ช้าหน่อยก็อาจจะสามถึงสี่ชั่วโมงนะฮะ แต่ปัญหาคือรถรออยู่ตรงนี้ประมาณเจ็ดคันทุกคนแล้วลงเหมือนกันคิดดู คนเอ่อที่เดินออกมานะฮะเขาบอกว่า น่าจะใช้เวลาพักหนึ่งนะครับ แต่อย่างน้อยผมเอาชนะไอ้คนบริษัทเดียวกันได้นะเขาโหลดก่อนผม ก่อนหน้าหนึ่งคันครับ แต่ว่ากาแฟผมแรงไงผมกินทั้งเอ่อเครื่องดื่มชูกำลังนะป๋องใหญ่ฮะ แล้วก็กาแฟแก้วหนึ่งครับ โอ้โหนั่งพอเริ่มง่วงเช้าๆมาอาบน้ำอาบท่าตาสว่างยิงตรงมาเลยครับ อีกประมาณ สามสี่ ชั่วโมง ตอนนี้ก็มาถึงเรียบร้อยเดี๋ยวพาไปดูรอบๆ นี่ฮะ ตอนนี้ก็ถึงแล้วนะ พวกนี้ก็จอดนอนอยู่ครับ คงจะมาถึงดึก นี่ก็จอดรอครับ อันนี้ก็บริษัทเดียวกัน แต่ว่าอันนี้เขาเอ่อออกมาก่อนผมเมื่อวานนี้ตอนกลางวันนะเขายังรอเลยเขายังไม่ได้ลงของเลยทุกคน แล้วก็ฝั่งนั้นนี่ครับ นู่นครับ ข้างหน้าอีก คันนี้อีก คันเหลืองอีก แล้วก็คันนู้นอีกฮะกำลังเดินหน้าไป ทั้งหมดเท่าไหร่วะเนี่ย หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด แปด แล้วเดี๋ยวอีกคันจะตามมาเป็นเก้าคันครับผมตีไปเลยว่าคันละสามชั่วโมงฮะมีแน่ๆ อย่างน้อยๆต้องมีคืนนี้ครับ ก่อนจะได้ลงก็ผมมาถึงตอนแปดโมงครึ่งก็เริ่มชาร์จเวลานะครับ หลังจากเก้าโมงสิบโมงหลังจากสิบโมงครับสองชั่วโมงแรกฟรี หลังจากสิบโมงถึงจะเริ่มชาร์จเวลาได้ครับ ที่ไปรับผมก็รอทั้งหมดสิบสองชั่วโมง แต่เราชาร์จได้แค่สิบชั่วโมง ที่นี่ครับ ก็ ทุกคันที่ทุกคนเห็นเนี่ย ก็เดี๋ยวจะกลับไปที่เดิมหมดนะฮะ ใครลงเสร็จตีรถกลับครับ ใครไปไวก็ไป ใครง่วงไม่ไหวคือเวลามันจะมั่วตัวมากครับบางทีโหลดเสร็จตอนนี้ตอนนั้นคือเวลานอนจะ มั่วมากครับ คนก็ถ้ายิงตรงไม่ไหวก็จอดนอนพักนะ ก็ แหม่เมื่อคืนนี้ซัดกาแฟไปเข้มปีเลยครับ <laughs> เมื่อกี้เพิ่งทักไปบอกเพื่อนในบริษัทอะที่ตามหลังกันมา บอกผมถึงแล้วนะยูไปแล้วเหรอผมบอกเฮ้ยเขายังไม่ถึงเลยเขาง่วงเขาไม่ไหวบอกอ๋อถามรถเยอะไหมบอกเยอะเจ็ดคัน แล้วก็ตรงนู้นอีกครับ มาทั้งที่รอเนี่ยจะเป็นเก้าคันใช่ไหมตรงนู้นลงอยู่สิบข้างในนั้นอีกคันหนึ่งครับเป็นสิบเอ็ด ก็ ทุกคนก็พากันนอนครับ เดี๋ยวผมก็จะนอนแล้วแหละ ปิดชั่วโมงได้ก็จะนอนละ พักผ่อน เมื่อวานตั้งแต่เช้าเลยครับ เหนื่อยฮะ โหลดนี้ ผมก็เช็คอินเรียบร้อยแล้วนะ ก็เดี๋ยวเขาจะออกมา เขาบอกว่าเดี๋ยวถึงคิวแล้วเขาจะมาเคาะประตูครับ ก็ โอเคละให้นอนอย่างสบายใจละ ค่อยตื่นมารอเลื่อนรถเวลาคันนี้ออกไป เฮียขอตัวพักผ่อน